เนี่ยไปใส่ตู้เย็น
สวัสดีค่ะ
ฮัลโหล
ถ่ายเป็นวิดีโอ
เราเพิ่งผ่านพ้น ภาวะยุกยุ่งยากในการขนของ
วันนี้วันที่
มาสองวัน วันนี้วันพฤหัสบดีที่สาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ น้ำท่วมเข้าบ้านแล้วเรียบร้อยตั้งแต่เมื่อวาน
นี่บรรยากาศ
เมื่อวานนี้ขนของกันโกลาหล
นี่หน้าบ้านเรากลายเป็นคลองไปแล้ว ตอนนี้บ้านเราไฮโซมากมีคลองทั้งหน้าบ้านและหลังบ้าน และในบ้านด้วย เมื่อกี้เห็นมูจู หายไปไหนแล้วก็ไม่รู้
โจนี่ไง
ไหน
นี่ไง
นี่ไง ช่างมันเถอะ เราจะพาชมบ้านของเรา ระเบียงตอนนี้ก็ กลายเป็น ที่นั่งเล่นรับแสงแดดแสงตะวัน ตรงนี้กลายเป็นครัว ด้วยเตาไฟฟ้า
ที่ทันสมัย
<laughs> ห้องแม่ก็กลายเป็นห้องคอมพิวเตอร์ไปแล้ว
ห้องทำงาน
รกมาก รกได้อีก แล้วก็เป็นที่นอนของเอ็นดู อยู่นี่ หนังเอ็นดูนานอยู่นะ ห้องพี่ลำจุก ห้องพี่ลำจุกก็กลายเป็นห้องเก็บของไปแล้วเรียบร้อย ทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ข้างล่าง บ้านเราสมบัติพัสถานเยอะมาก
เข้ามาแล้ว
แล้วก็ห้องหนูก็ยังเป็นห้อง ห้องนอนของพ่อเหมือนเดิมแต่มีของมากขึ้น
หมูจูนำชม
มาเจอ มาแล้วอ่ะต่อไปข้างล่างอ่ะห้องพ่อห้องพ่อเหมือนเดิมไม่มีอะไร จะอวดเหรออ่ะอยากอวดก็อวดอ่ะ
นี่เป็นห้องปฏิบัติการ
เป็นแบบนี้เหมือนเดิม
เรากำลังปฏิบัติการด้วยการ ใช้เวลาว่างสแกนฟิล์มสไลด์ที่ถ่ายมา
ไปดีกว่า <laughs> ห้องน้ำก็ อุ๊ยตายละเห็นชุดชั้นในเบาๆ เออรองน้ำเอาไว้ก็ใกล้จะหมดเต็มทีแล้ว
มามาดู
ต่อไปข้างล่าง อันนี้อันนี้ก็ครัวครัวย่อมย่อม ของเขียงอะไรมากมาย ตู้เย็นเมื่อเช้านี้ย้ายกันอย่างยากลำบาก ก็เอาขึ้นมาไว้ที่ชามพักบันได เพราะว่าข้างล่างนี้เป็นอย่างนี้แล้วค่ะมองไม่เห็นว่ะ ข้างล่างนี้เต็มไปด้วยน้ำ น้ำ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  ได้ยินเสียงแม่อยู่ไกลๆ แม่พยายามบรรยายอะไรบางอย่างอยู่ ขออนุญาต ค้างไว้ตรงนี้แป๊บนึงเพราะว่าแอ๊ะกำลังใส่รองเท้าบูทเพื่อที่จะเดินลงไป พาไปชมบ้านข้างล่าง ตอนนี้สภาพบ้านไม่ไหวแล้ว มืดหมดเพราะว่าคัดเอาท์เราต้องสับทิ้ง เนื่องจากป้องกันไม่ให้เกิดไฟดูด เดี๋ยวจะเกิดโศกนาฏกรรมในบ้านเรา เรียบร้อยแล้วใส่บูแล้ว พาไปชมบ้านที่เห็นนี่คือน้ำหมดเลยน้ำล้วนๆขึ้นมาถึงนี่แล้วนี่ไงแม่
นางเงือกค่ะ
เป็นไงบ้างน้ำถึงไหนแล้ว
น้ำถึงครึ่งเข่าค่ะ
ครึ่งเข่าแล้วนะคะในจุดนี้นะคะ
ครึ่งแข้งครึ่ง
นี่คือห้องที่เพิ่งต่อเติมใหม่
ห้องต่อเติมใหม่ค่ะ
เพื่อ
มีบรรยากาศ
<laughs> รับน้ำท่วมห้องแรกที่น้ำเข้ามาเลยก็คือห้องคอม
ค่ะ
ห้องนี้ ปัจจุบันก็เป็นอย่างนี้แล้วสภาพ สุดยอดมากๆน้องน้ำนี่เขามาแรงจริง
อ่ะ หนูวางอันก่อนแล้วก็เอานี้ขึ้นไปก่อนเดี๋ยว
อ่ะจบข่าว
ค่ะ จบเถอะนะ